สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูฝนจะมาสอนในเรื่องของ clothes เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้านะคะ นักเรียนรู้จักคำศัพท์เสื้อผ้าอะไรบ้างเอ่ย วันนี้ครูฝนมีคำศัพท์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ เริ่มที่คำแรก T-shirt T-shirt เสื้อยืดค่ะ Shirt Shirt เสื้อเชิ้ตค่ะ Jacket Jacket เสื้อแจ็คเก็ตค่ะ Sweatshirt Sweatshirt เสื้อกันหนาวที่มีหมวกนะคะ Pants Pants กางเกงขายาว Blouse Blouse เสื้อสุภาพสตรี Dress Dress ชุดกระโปรง Skirt Skirt กระโปรงค่ะ ไปต่อนะคะ Socks Socks ถุงเท้าค่ะ Sneakers Sneakers รองเท้าผ้าใบ Flip flops Flip flops รองเท้าแตะ Shoes Shoes รองเท้าหุ้มส้นค่ะ เรารู้จักคำศัพท์ในเรื่องของเสื้อผ้าไปแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์เรื่องของ colors กันบ้างนะคะ สีแรกนักเรียนคงคุ้นชินเรื่องสีอยู่แล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็ทบทวนให้อีกครั้งนะคะ สีฟ้า Blue Blue สีแดง Red Red สีเหลือง Yellow Yellow สีเขียว Green Green สีส้ม Orange Orange สีน้ำตาล Brown Brown สีม่วง Purple Purple สีชมพู Pink Pink สีเทา Gray Gray สีขาว White white สีดำ black black คราวนี้นะคะ การที่เราจะใช้เครื่องแต่งกาย และก็สีมาบรรยายลักษณะของเครื่องแต่งกายนั้นๆ เรามีวิธีง่ายๆค่ะ เพราะคำว่าสีทุกสีนะคะ เป็น adjective จะทำหน้าที่ขยายคำนามนั่นเอง เราสามารถใช้สีบรรยายเสื้อผ้าโดยการนำคำศัพท์สีเหล่านี้ค่ะ ไปไว้หน้าคำศัพท์เครื่องแต่งกายนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวครูฝนจะมีตัวอย่างประโยคในการตั้งคำถาม What are they wearing? What are they wearing? พวกเขาสวมใส่อะไร Can you look this woman? ดูผู้หญิงคนนี้นะคะ เครื่องแต่งกายที่เขาใส่มีอะไรบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ มีชุดเดรสสีม่วงถูกไหมคะ และมีรองเท้าหุ้มส้นสีเหลืองค่ะ คราวนี้เราจะบรรยายการแต่งกายของผู้หญิงคนนี้ได้โดยการใช้โครงสร้าง she she แปลว่าผู้หญิงนะคะคำว่า she คำนี้แปลว่าหล่อนนั่นเองแปลว่าหล่อน is wearing แปลว่ากำลังสวมใส่ อันนี้เป็นโครงสร้างในการตอบนะคะโอเค She is wearing หล่อนกำลังสวมใส่ สังเกตนะคะ มีคำว่า purple มีคำว่า dress dress คือชุดกระโปรงถูกไหมคะ แล้วครูฝนนำคำศัพท์สีสีม่วงมาไว้หน้าคำว่า dress ก็จะกลายเป็นชุด dress สีม่วงนั่นเอง และมีคำว่า shoe คือเครื่องแต่งกาย คือรองเท้า ครูฝนใช้คำว่า yellow ที่แปลว่าสีเหลืองมาไว้ข้างหน้าคำว่า shoe จะเป็นการบอกว่ารองเท้าสีเหลืองนั่นเอง ประโยคนี้ก็จะได้ว่า She is wearing a purple dress and yellow shoes หล่อนกำลังสวมใส่ชุดกระโปรงสีม่วง และรองเท้าหุ้มส้นสีเหลือง ง่ายไหมคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งคน What is he wearing? เขากำลังสวมใส่อะไรเอ่ย มีเสื้อยืดนะคะ มีกางเกงขายาว มีรองเท้าผ้าใบ เรามาดูการใช้โครงสร้างในการบรรยาย เมื่อกี้เราใช้ she ใช่ไหมคะ เพราะว่าผู้หญิงเป็นผู้หญิงนั่นเอง คราวนี้เขาเป็นผู้ชายค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจาก she เป็น he นั่นเอง ก็คือเขาผู้ชายคนเดียวคนนี้ is wearing แปลว่ากำลังสวมใส่ โอเค ก็จะกลายเป็น He is wearing เขากำลังสวมใส่ ดูซิครูฝนบรรยายอะไรบ้าง ตัวแรกคือ blue t-shirt คือเสื้อยืดสีฟ้านะคะ เสื้อยืดสีฟ้า brown pants กางเกงขายาวสีน้ำตาล and blue sneakers รองเท้าผ้าใบสีฟ้า เห็นไหมคะครูฝนใช้สี ใช้คำศัพท์สีนะคะ ไว้หน้าเครื่องแต่งกายนั่นเอง เห็นไหมอยู่หน้าเครื่องแต่งกายหมดเลยก็จะกลายเป็นประโยค He is wearing a blue t-shirt, brown pants and blue sneakers นักเรียนเข้าใจประโยคในการตอบไหมคะ วันนี้เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการบรรยายเครื่องแต่งกายโดยการใช้สีมาขยายคำศัพท์ในหมวดเครื่องแต่งกายนะคะโอเค อย่าลืมฝึกออกเสียงตามครูฝนด้วยนะคะ และทบทวนคำศัพท์บ่อยๆ จะได้ไม่ลืมค่ะ วันนี้ see you again. Goodbye.